สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนภาษา JSP นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Array นะครับ Array มีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกได้แก่ Array 1 มิติ นะครับ คือมีลักษณะเป็นแถวเดียวนะครับ ประเภทที่ 2 คือ Array 2 มิตินะครับ มีลักษณะของแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับ และสุดท้ายคือ Array 3 มิตินะครับ Array 3 มิติก็จะมีทั้งแถวแล้วก็คอลัมน์เหมือนกันนะครับ แล้วส่วนที่เพิ่มมาอีก 1 มิติก็คือความลึก นะครับ นี่ก็คือโมเดล นะครับ ให้เห็นกันนะครับ ในรูปแบบของ Array 1 มิติ นะครับ นี่คือ Array 2 มิตินะครับ มีแถวนะครับ แถวก็คือ ส่วนนี้นะครับ นี่ก็คือแถว นะครับ นี่ก็คือหลัก นะครับ แถว ตรงส่วนนี้ หรือเรียกว่า โลนั่นเองนะครับ โลนะครับ นี่ก็คือหลักหรือคอลัมน์นั่นเอง นะครับ โอเค ต่อไป นะครับ คือ Array 3 มิตินะครับ Array 3 มิติก็ จะมีแถวแล้วก็หลักเหมือน คล้ายๆกับ Array แบบ 2 มิติเลย แบบ 2 มิติที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับ แต่จะมีความลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดกันดูคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนแรกให้ท่าน เปิดโปรแกรม Notepad++ ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ท่าน พิมพ์ โค้ดเหล่านี้ลงไปนะครับ เป็น doc type html html แล้วก็ head แล้วก็ title นะครับ แล้วก็ แท็กปิดของ head นะครับ ให้เหมือนตามผมนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์โค้ดลงไปนะครับ วิธีประกาศ array นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่ชนิดของข้อมูลก่อนนะครับ ในที่นี้เราให้เป็นชนิดของจำนวนเต็มหรือว่า integer นะครับ แล้วตามด้วยชื่อของตัวแปร array นะครับ ในที่นี้ตั้งชื่อว่า a r r นะครับ แล้วตามด้วยจำนวนมิติของ array นะครับ ในที่นี้ผมให้เป็น array 1 มิติก่อนนะครับ เท่ากับนะครับ new แล้วก็ int นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราไม่กำหนดนะครับ ไม่กำหนดขอบเขตให้กับตัวแปร array นะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกำหนดให้มันนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้มีจำนวน array ในแถวนะครับ array 1 มิติในแถว มี 2 นะครับ มีอยู่ 2 คอลัมน์นะครับ ผมจะกำหนดข้อมูลนะครับ ใน array นะครับ วิธีกำหนดข้อมูลนะครับ array ที่ 0 นะครับ array ช่องที่ 0 array เราจะนับตั้งแต่ช่องนะครับจำนวนช่องที่ 0 เป็นต้นไปนะครับ สมมุติว่าเราประกาศมา 2 ช่องใช่ไหมครับ เราจะกำหนด array ได้ตั้งแต่ช่องที่ 0 กับ 1 เท่านั้นนะครับ เราจะกำหนดให้มันเป็นช่องที่ 3 ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมให้ array ช่องที่ 0 เป็นมีข้อมูลคือ 111 นะครับ แล้วตามด้วย semicolon จากนั้น array ช่องที่ 1 เท่ากับ 222 นะครับ แล้วก็ array ช่องที่ 2 ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะเกินขอบเขตนะครับ มันจะเกินขอบเขตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดจะผิดทันทีนะครับ ลบไปนะครับ จากนั้นผมจะให้มันแสดงข้อมูลที่เรากำหนดไว้นะครับ แสดงข้อมูลใน array นะครับ แสดงค่า 111 กับ 222 นะครับ แล้วก็วนลูปนะครับ วนลูป for ก็ได้นะครับ for int i เท่ากับ 0 จากนั้น i น้อยกว่า น้อยกว่า 2 นะครับ จากนั้น ให้ i เพิ่มค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราจะ แสดงค่าออกมานะครับ out dot print line นะครับ จากนั้นให้แสดงค่าตัวแปร array นะครับ วนลูปแสดงค่าตัวแปร array นะครับ โอเค จากนั้นคลิก save นะครับ จากนั้นท่านก็ไปเปิด เว็บเบราว์เซอร์ของท่านดูนะครับ พิมพ์ชื่อไฟล์ จากนั้น ก็กด enter เพื่อ run นะครับ ท่านก็จะเห็นผลลัพธ์ นะครับ ตามที่แสดงไว้นะครับ หรือว่าจะให้มันขึ้นบรรทัดใหม่โดยใส่ br นะครับ ท่านก็บวกเข้าไป br นะครับ ต้องใส่ double quote ให้มันด้วยนะครับ แล้วก็ save นะครับ แล้ว run ใหม่ แล้วก็มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ นี่ก็คือ array 1 มิตินะครับ ต่อไปเป็น array 2 มิตินะครับ array 2 มิติก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะกำหนด ในส่วนของ คอลัมน์ขึ้นมานะครับ จะมีทั้งคอลัมน์ แล้วก็ row นะครับ วิธีประกาศนะครับ ต่อไปผมก็จะเพิ่มในรูปแบบ array 2 มิติเข้าไปนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 2 อันนะครับ ผมจะกำหนด array นะครับ มีจำนวนแถว 2 แถว แล้วก็มีจำนวน คอลัมน์อยู่ด้วยกัน 2 คอลัมน์นะครับ ถ้าวาดภาพก็จะได้แบบนี้นะครับ เส้นอาจจะไม่ตรงนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่คือแถวที่ 1 แถวที่ 2 นะครับ นี่คือหลักที่ 1 หลักที่ 2 นะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ นี่คือช่อง array ที่เท่าไหร่ครับ array ที่ 0 0 ใช่ไหมครับ ช่อง array ที่ 0 0 นี่ก็อะไร 0 1 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ 1 0 นี่ก็ 1 1 นะครับ โอเค เรามากำหนดกันเลย มันก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าท่านกำหนดมิติให้กับ array มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ 0 0 นะฮะ โอเคนะครับ วิธีแสดงค่าผมจะวนลูปเพื่อแสดงค่าตัวแปร array เหล่านี้นะครับ โอเค เราลองมารันดูนะครับ เกิด error ที่บรรทัดที่ 9 อ๋อผมลืมใส่นะครับ แล้วก็เซฟใหม่ แล้วไปรันอีกครั้ง ท่านก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ที่ได้กำหนดไว้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตรงนี้มันจะมองเป็นเลขหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมองเป็นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าท่านอยาก ให้มันแสดงเป็น 0 0 0 0 0 1 เนี่ย ท่านต้องกำหนดเป็นสตริงนะครับ ถ้าท่านกำหนดอย่างนี้นะครับ มันจะมองเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ มันเวลาแสดงผลลัพธ์มันก็ จะแสดงเป็นเลขหนึ่งไปเลยนะครับ โอเคนะครับ คงไม่มีข้อสงสัยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็ โพสต์กันเข้ามาได้ทาง Facebook นะครับ ที่ผมได้ให้ไว้ นะครับ ข้างล่างของตัววิดีโอใน YouTube เนี่ยนะครับ โอเคครับ part นี้ก็ อ๋อโอเคครับ เหลือ array 3มิตินะครับ array 3มิติก็ ส่วนใหญ่ก็ แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็บอกไว้ก็ ดีนะครับ ผมนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ array 3มิติก็กำหนดก็เพิ่มอีกตัวนี้ เพิ่ม วงเล็บเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ เพิ่มวงเล็บเข้าไปอีกนะครับ เป็น วงเล็บ3คู่นะครับ แต่นะครับ วงเล็บ2คู่หลังเนี่ย จะเป็น อะไรครับ จะเป็นแถวและหลักนะครับ แล้วก็วงเล็บคู่หน้าเนี่ย จะเป็นอะไรครับ จะเป็นความลึกนะครับ ท่านจะให้มันเป็นความลึก ท่านจะให้ ชั้นๆนะฮะ2อะไรพวกเนี้ยฮะ ซึ่ง array เนี่ย ถ้ายิ่งมีมิติมากๆนะครับ ท่านก็จะ ยิ่งจินตนาการมากไปตามนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้2มิติ มากสุดนะฮะ 3มิติจะไม่ค่อยมีนะครับ